ปีเนี้ยพร้อมจะกลับมาทำงานหรือยัง
งานอะพร้อมให้ผมกลับมาทำหรือยัง
หมายถึงว่า อ้าวถ้าเกิดแบบว่ามันปุ๊บปั๊บเปิดขึ้นมาปุ๊บพร้อมเต็มที่
พร้อมมากฮะ
เออ
พร้อมมากพรุ่งนี้เลยยังได้
นี่คิวว่างเหรอเราอะ ฮะ
ไม่ว่างฮะ
เออ
ก็ล็อกไว้อยู่
อืม
ฮะ
อันนี้มีแฟนคลับถามว่าจะมีงานคู่กับน้องบ้างไหม
วิ
ยังบอกไม่ได้แต่ใกล้ๆแล้ว
เหมือนใกล้ๆแล้ว
เออ เดี๋ยวพี่วุฒิจะแจ้งอีกทีหนึ่ง
เดือนนี้หรือเปล่า ถ้าจำไม่ผิด
อืม
ต้องเป็นแบบธีมสีแดงด้วย
ธีมสีแดงด้วย
ใช่
เราไม่รู้เลยว่างานอะไรธีมสีแดง
ไม่รู้เลย
มีประทัดด้วยป่ะ
ประทัดเหรอ พี่รู้เหรอ
ฮะ
พี่รู้เหรอว่ามี
อ่ะธีมสีแดงอ่ะปลายเดือนมางานอะไรอ่ะ
ยี่เป่งไหม
ยี่เป่งเออ <laughs> มารอยี่เป่งกัน
นึกถึงตุงแดงอ่ะ
แฟนคลับบอกตรุษจีนหรือเปล่านะ อันนี้เราก็ไม่รู้เราไม่บอกหรอก
ไม่รู้ไม่รู้รอ firm ก่อนแล้วกันฮะหรือว่า firm แล้ว
เออเออ เออไม่รู้เหมือนกันเดี๋ยวรออยากรู้อะไรไปถามพี่วุฒิเอา
อยากรู้อะไรไปถามพี่วุฒิเอาฮะ
แล้ววันนี้มาทำอะไรเนี่ยครับ
ฮะ
ก้าวมาทำอะไรครับ
มา หวัดดีพี่ๆฮะ
เออ
ครับผมหวัดดีครับพี่
<laughs> ไม่รับไวน์ได้ปะ
แล้ว
เดี๋ยวนะ
เมื่อเช้าทำบุญเป็นไงบ้าง
อืมก็ดีอ่ะเข้าใกล้พระทำไมก้าวไม่มาครับ
มาไม่ทันฮะก็ต้องไปแบบอยู่กับน้องๆเมื่อเช้า
อืม อ๋อ
ไม่ทัน
นึกว่าเข้าใกล้พระแล้วมันจะร้อนนิดนึง
ไม่ฮะแต่ผมอยู่ใกล้พี่แล้วผมร้อนมาก หัวร้อนมาก
<laughs>
อะไรพี่เนี่ย
ฮะไม่แล้วพี่จะถามว่าเนี่ยมันใกล้เดือนมีนาแล้วเดือนมีนามันวันอะไรรู้ป่ะ
แล้วเดี๋ยวผมขอเคลียร์ก่อนที่ผมจะไปญี่ปุ่นแต่พี่ส่งมาบอกว่าไปอียิปต์อ่ะ
อ่าแล้วไหน
อย่าหยิบของมานะ
แล้วพี่เห็นด้วยบอกว่าตอบวุฒิว่าจะหยิบอะไรมาให้พี่ไหนอะของฝากอยู่ไหนของฝาก
หยิบอะไร
ไหนของฝากพี่อะ
แต่พี่อ่ะเป็นคนบอกผมว่าห้ามหยิบมา
อ้าวแต่ก้าวบอกว่าไม่เป็นไรผมจะหยิบมาให้เลยอะ
แล้วผมก็เลย ก็ผมไปญี่ปุ่นตอนนั้นน่ะพี่จำผิดว่าผมไปอียิปต์
ไม่ใช่
ตอนนั้นผมไปญี่ปุ่น
ไม่ใช่ก้าว
พี่บอกว่าไปอียิปต์อย่าหยิบอะไรมานะ
<laughs>
มันหมายความว่ายังไงฮะ
อ๋อคือที่นู่นน่ะมันจะมีแบบว่าอาถรรพ์อะไรบางอย่างไปหยิบอะไรมาเขาห้ามหยิบกลับมาเดี๋ยวจะมี คนมาตามมาเอาคืนอย่างเงี้ย
พี่ดูเป็นคนไม่เชื่ออะไรเรื่องแบบนี้นะ
จริงๆจริงๆ <laughs> แล้วไหนของฝากครับ
ฮะ ของฝากเหรอฮะอยู่ที่ห้องครับ
นี่ไง <laughs> แล้วของฝากน้องอ่ะ
ของฝากน้องก็อยู่ที่ห้องครับ
เออ
แต่เอามาแล้ว มีแต่ไม่รู้เมื่อไหร่จะได้เจอ
<laughs> อ๋อใกล้ละใกล้ละ
ก็เลยเก็บไว้ก่อนแล้วกัน ใช่ ประมาณเนี้ย
สฟิงค์เหรอ <laughs> อันนี้ของประเทศอะไร
เป็นญาติกับสฟิงค์ฮะ
อ๋อ อะไรวะอยากรู้ว่า
อ่ะ
แมวเหรอแมว
เฮ้ยพี่รู้ได้ไงอะ
ฮะ จริงเหรอซื้อแมวมาฝากน้องเหรอ
ไปอียิปต์ก็ต้องซื้อแมวดิพี่
เออทำไมถึงซื้อแมวอะแมวมันขี้อ้อนเหรอ
มันเหมือนผมมั้ง
เออ <laughs> อะไรเหมือน <laughs> อะไรคือเหมือน
แมวไง
ทำไมมันขี้อ้อน มันชอบไปอ้อนอย่างเงี้ยเหรอคอเคลียร์
ฮะ ไม่รู้อ่ะ
หรือว่ามัน ก้าวก้าวอย่ามาทำยิ้มอายได้ปะ
ครับ อันนี้ของใครอ่ะพี่
กินได้ของใครยังไม่รู้อะก้าวลองดูไหม เขากินกันแล้วเนี่ย
ไม่อาจจะเป็นของพี่ใครเขาทำมาสวัสดีปีใหม่
อืม เนี่ยคนมาเยอะแล้วเราไม่คุยแล้วดีกว่าเดี๋ยวเขามีนัด มาอวยพรปีใหม่ไม่เอาดีกว่าอวยพรตรุษจีนดีกว่าใกล้แล้ว
นะ เอ้ยยังไม่ได้สวัสดีปีใหม่พี่ๆทุกคนเลยฮะสวัสดีปีใหม่นะครับ
เออ เออ
มีความสุขมากๆกันนะครับ
เออเพราะว่าตอนปีใหม่อยู่ในถ้ำไม่โผล่ออกมาให้ใครเห็นเลย
ผมก็โผล่นะไปนู่นไปนี่แบบกิจกรรมเยอะมาก
อืม
ใช่
มีกิจกรรมที่เชียงใหม่เอ้ยที่พะเยาด้วย
ใช่ฮะ
ไปทำกับใครอะครับ
หืม คุณพ่อคุณแม่ดิ
มีแค่นี้เหรอครับ
ครับผมแค่นี้เลยแค่แบบ อยากใช้ชีวิตแค่นี้เลยฮะ
เออ
ช่วงหยุดยาว
เออ
เพราะว่าเดี๋ยวทั้งปีก็ไม่ค่อยได้กลับไปเดี๋ยวให้คุณพ่อคุณแม่มาส่วนใหญ่จะสลับกันอย่างเงี้ย
อืมเดี๋ยวพ่อแม่จะมาหาที่นี่บ้าง
ใช่
อวยพรแฟนๆเรียบร้อยหมดแล้วเหรอ
อวยพรแฟนๆช่อง3ฮะมีความสุขมากๆนะครับ
เออ
สุขภาพแข็งแรงทั้งปีฮะ
อืม แล้วปีนี้เดือนมีนารับรองเก้าเตะสะบัดอะ
หืม ปีนี้มีอะไรเซอร์ไพรส์ไหมฮะ
ไม่บอก
ยังไม่บอกใช่ไหม
<laughs> ใช่
หรอ
เออ
ผมก็ไม่ค่อยรู้อะไรมาหรอกฮะก็แบบว่าได้ยินพี่ก้องมาคร่าว
เออ เอา spoil นิดนึง
ๆไม่มีเลย ฮะ
เอานิดนึง spoil หน่อยนึง
ไม่มี
เนี่ยแหละเดี๋ยวเรามารอเจอกันเดือนมีนา งานอะไรก็ไม่รู้
ครับผม
ไปก้าวก้าวไปหา คุณได้แล้ว
ครับ
ดีครับ
ไปแล้วนะครับ